สวัสดีครับ ZoLKoRn Vlog วันนี้เรามาเปิดกล่อง 2 ลูกเล่น 2 ฟีเจอร์ และหน้าตาของเมนบอร์ดจากทาง AORUS ในรุ่น B650 AORUS ELITE AX ICE ซึ่งมันจะมีให้เลือกด้วยกัน 2 เวอร์ชันนะ มันจะมีเวอร์ชันที่เป็นสีดำกับเวอร์ชันที่เป็นสีขาว ตัวที่ผมได้รับมาวางอยู่ตรงหน้าผมเป็นเวอร์ชันสีขาว ทุกอย่างเหมือนกันแตกต่างเพียงแค่สีเท่านั้นเองนะครับ ตัวเมนบอร์ดหน้าตากล่องเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็มีข้อมูลทางการตลาดคร่าวๆนะครับ เรื่องของภาคจ่ายไฟในขนาด 16 เฟส มี Wi-Fi 6E ให้ได้ใช้งาน USB 3.2 Gen 2 หรือว่า 20G และ LAN 2.5 Gigabit กับค่าตัวราวๆประมาณ 9,000 บาทนะครับ ตัวสีดำที่ผมหาราคาเจอมันก็ 8,000 กว่าบาท ตัวนี้สีขาวหาราคาไม่เจอแต่คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 9,000 นิดๆ และมันมีความสามารถมีลูกเล่นมีอะไรน่าสนใจทำอะไรได้บ้าง เรามารับชมกันนะครับ นี่คือตัวเมนบอร์ดมาในขนาดมาตรฐาน ATX Form Factor ส่วนอุปกรณ์ bundle ก็จะมีสายอากาศ Wi-Fi นะครับ ก็สีขาว ใครที่ชอบสีขาวนี่ถูกจริตแน่นอน สาย SATA ให้มาเพียงแค่ 2 เส้นเท่านั้นเอง แล้วก็มีแผ่นพับเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะ Quick Installation Guide นะครับ ส่วนคู่มือแบบเต็มๆ ไปดาวน์โหลดเอาจากหน้าเว็บ และอันเนี้ยที่ผมชอบมากที่ GIGABYTE หรือว่า AORUS ยังคงแถมมาให้ตัว Quick Connector เพิ่มความสะดวกในการต่อสายหน้าเคส ให้มันเป็นก้อนเดียวชุดเดียว แล้วก็เอามาเสียบแบบรวดเร็วง่ายๆเลยนะครับ น่าจะเหลือแค่ GIGABYTE แล้วมั้ง ไม่แน่ใจว่า ASUS ยังมีแถมมาให้หรือเปล่านะครับ เอาละกลับมาที่ตัว Motherboard PCB สีขาวด้านๆ Heatsink เป็นสีอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าสีเงินนั่นเอง Layout มาตรฐานมีสล็อตแรม 4 แถว เบื้องต้นระบุความจุสูงสุดที่รองรับ 192 กิกก็คือใส่แรมแถวละ 24 กิกได้นั่นเอง ไม่แน่อนาคตอาจจะอัปเดต BIOS แล้วรองรับได้สูงสุดถึง 256 กิก ในส่วนของชุดภาคจ่ายไฟสำหรับตัว CPU มาในขนาด 16 เฟส หรือว่า 12 บวก 2 บวก 2 12 เฟสสำหรับ CPU Core 2 เฟสสำหรับ SoC อีก 2 เฟสสำหรับ I/O นะครับ แล้ว CPU อ่ะตัวนี้บอร์ดตัวนี้ใช้ได้ทุกโมเดลเลย ทั้ง RYZEN 7000 แล้วก็ RYZEN 8000 ที่กำลังจะเปิดตัวออกมา ในส่วนของ RYZEN 7000 นี่สุดแน่นอนนะครับ 7950X หรือ 7950X 3D ได้ความแรงแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ต้องกลัวไม่มีการกักเรื่องของ power limit ใดๆนะครับ ไฟเลี้ยง CPU 8 พินบวก 4 พิน ซึ่งเพียงพอกับการใช้งานกับ RYZEN 9 ตัวสุดตัวบนสุดนะครับซ็อกเก็ตก็เป็น AM5 พอร์ต SSD ในแบบ M.2 มีทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน ตรงนี้นะครับช่องแรกเป็น PCIe Gen 5 นะวิ่งเข้า CPU โดยตรง ใต้ Heatsink บริเวณนี้เดี๋ยวผมรื้อให้ดูอีกทีหนึ่งจะมีอีก2ช่อง2พอร์ต 2 ช่องนะครับโทษทีก็อันหนึงจะเป็น ตัว PCIe Gen 4 X4 วิ่งเข้า CPU อีกพอร์ตหนึ่งก็จะวิ่งเข้าชิปเซ็ตแค่นั้นเอง ซึ่งในส่วนที่วิ่งเข้า CPU ตรงนี้นะครับ ถ้าดูจาก Layout ในคู่มือ ระบุเอาไว้ว่า share lane กับสล็อต PCI Express X16 4.0 ตรงนี้ งั้นเท่ากับว่าถ้าหากเราอิงจากตัว Layout นะครับ เมื่อเราติดตั้ง SSD M.2 ช่องที่ 2 ที่วิ่งเข้า CPU การ์ดจอก็จะเหลือ X8 แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ X8 นี่คือเหลือๆเลยเพียงพอเลยกับ PCI X 4 PCIe 4.0 นะครับ X8 ส่วนสล็อต PCI Express อีก 2 ช่อง ก็จะเป็นความยาว X16 แต่เป็นเพียงแค่ 3.0 X1 ด้วยนะ อันนี้นะครับเป็น 4.0 X16 แล้วก็สามารถใส่การ์ดยาวเต็ม X16 ได้แต่จะวิ่งสูงสุดเพียงแค่ X1 เท่านั้นเอง เราสามารถชมจากด้านหลังได้ว่ามี pin อยู่แค่สั้นๆ เท่านั้นเอง ตัวบอร์ดด้านหลังก็มีลวดลายนะครับ สกรีนสีเทามา เพิ่มความสวยงามในกรณีใครที่ใช้เคสในลักษณะที่เป็นกระจกในปัจจุบันนี้ก็ได้โชว์หลังบอร์ดกับเขาด้วย เอาละด้านหน้ายังมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับ พอร์ต SATA มี SATA 6 กิกะบิตมาให้ใช้งานทั้งหมด 4 ช่องด้วยกันนะครับ รองรับ RAID แล้วก็ SSD M.2 แบบ NVMe 2 ช่องนี้ก็รองรับ RAID เช่นเดียวกัน และในส่วนของตัวแรมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลย แรมนี่ทาง GIGABYTE เคลมมา และมี list ใน Qualified Vendor List ด้วยนะว่าวิ่งได้ up to 8,000 จริงๆ แรมตัวไหนบ้างคู่ไหนบ้าง วิ่งได้ 8,000 ทาง GIGABYTE มีรายการให้ดูนะครับเนี่ยถ้าหากว่าเรามาดูข้อมูล ก็การันตีมาเลยว่า DDR5 overclock up to 8,000 Mega T หรือว่า 8,000 MHz แล้วก็มี QVL list นะครับที่วิ่งได้ 8,000 จริง ๆ มีของ G-Skill มี Predator มี Team Group มีG-Skill Team Group Team Group นะครับความจุ 16 กิกต่อแถว 24 กิกตัวไหนวิ่งเท่าไหร่ด้านหน้านี่ตัวที่วิ่ง 8,000 ก็มีอยู่หลากหลายโมเดล ใครที่อยากได้ตัวเลขของแรมที่ความเร็วในระดับ 8,000 ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ผมมีแรมแถวละ 24 กิก bus 8,000 ที่เป็น XMP ซึ่งมันสามารถใช้งานร่วมกันได้ เพราะมันรองรับทั้งแรมที่เป็น XMP และแรมที่เป็น XPO ของทาง AMD เองนั่นเอง ส่วน นะครับ ในส่วนของ pin สำหรับเชื่อมต่อพัดลมอ่ะ อันนี้ถือว่าน่าประทับใจเลย มีระบุอยู่ว่าอันไหนเป็น CPU CPU option เป็น chassis แต่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วก็5จุดทั้งหมดเลย รองรับกำลังไฟฟ้าสูงสุด 24 วัตต์ หรือว่า 2 แอมป์เท่ากับว่าคุณสามารถเสียบ AIO ปั๊มได้ทุกช่องเลยตามสบายนะครับ อยากเสียบช่องไหนสะดวกตรงจุดไหนได้หมด และบอร์ดตัวนี้ไม่มีสวิตช์ power on off มีแต่สวิตช์ reset อยู่บริเวณนี้ ซึ่งตัวสวิตช์ reset ก็จะเป็น multi นะครับ multifunction ที่สามารถเข้าไปใน BIOS และปรับเปลี่ยนมันได้ ว่าจะให้เป็นอะไรบ้างจะควบคุม RGB หรือจะให้เป็น Reset หรือจะให้กดแล้วเข้าสู่ BIOS ทันทีโดยอัตโนมัติก็ทำได้ เช่นเดียวกัน ใกล้ๆกันตรงนี้จะมี LED ที่เป็น Debug LED นะครับ เอาไว้แสดงสถานะในช่วงของการบูตว่าติดขัดตรงไหน CPU DRAM PCIe แล้วก็บูตส่วนขอบล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ I/O จะเป็น Audio Front Panel ตัวชิปเสียงนี่ Realtek ALC 897 แค่นั้นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของ USB นะครับอ๋อพัดลมอยู่ที่นี่อีกจุดหนึ่งนะครับ มีทั้งหมด 6 1 2 3 4 5 6 ทั้งหมด 6 ทุกช่องนี่ 2 แอมป์แล้วก็ Front Panel นะครับ ต่อไปหน้าเคส มี jumper clear CMOS อยู่บริเวณนี้ ถอดฐานง่ายนะ ตัวนี้ และมาดู Back I/O กันอีกนิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามารื้อดูในส่วนของชุดภาคจ่ายไฟนะครับ ตัว Back I/O นี่ USB เยอะแยะเลย แล้วก็ที่ลืมพูดไปนะครับ อย่างหนึ่งก็คือมันมี Wi-Fi 6E ให้ได้ใช้งาน ตรงนี้มีปุ่มเล็กๆ ต้องหาอะไรแหย่เข้าไปนิดนึง เป็นปุ่มที่เราคุ้นเคยกันคุ้นหูว่ามันคือ BIOS Flashback GIGABYTE จะเรียกว่าอะไรแล้วนะ QFlash Plus นะครับ แล้วมีพอร์ต HDMI มี DP USB 2.0 4 พอร์ต อันนี้แชร์กัน USB Type C อันนี้วิ่งความเร็วสูงสุด 10 กิกะบิต ตัวนี้เป็น USB Type A 5 กิกะบิต สีฟ้าๆตรงนี้ 5 กิกะบิต แชร์กันนะครับ LAN 2.5 กิกะบิต แล้วก็สีแดงอันนี้เป็น USB 10 กิกะบิต ซึ่งก็แชร์เลนร่วมกันนะครับ ระบบเสียงก็ 7.1 Channel หรือว่า 8 Channel นั่นเอง เอาละน่าจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับลูกเล่นต่างๆอ้ออีกหนึ่งอย่างที่เกือบลืม USB Type C หน้าเคส อันนี้เป็น USB 3.2 Gen 2 20 กิกะบิตนะครับ เอาละคราวนี้ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวลองมารื้อดูในส่วนของชุดภาคจ่ายไฟ ตัว Heatsink มี Heat Pipe อยู่ด้วยนะ แล้วก็มาดู Layout ในส่วนของตัว SSD M.2 สักนิดหนึ่งที่บอกไปว่าถ้าเกิดดูจากไดอะแกรมบริเวณนี้เนี่ย 1 M.2 Socket 3 นะครับ main M2B CPU กับ PCI Express ช่องแรก มันแชร์เลนร่วมกันอยู่ อีกอันหนึงเป็น 5.0 นี่ ไม่แชร์เลนกับใครนะครับ ก็ใส่ 5.0 วิ่งเต็มๆ อันนี้ต้องมารอดู เพราะพอใน Specification GIGABYTE ไม่มีการ remark ไม่มีดอกจันอะไรว่า พอใส่แล้วนะครับ มันจะแบ่งเลนกันหรือเปล่า ต้องมารอชมเมื่อทำการรีวิวของมันว่าเราใส่ SSD M.2 ในช่องที่ 2 แล้วสล็อต PCI Express หลักจะเหลือ 8x หรือเปล่าเดี๋ยวผมเบรกก่อนนิดนึงเพื่อทำการรื้อและเดี๋ยวมาชมกันในส่วนของชุดภาคจ่ายไฟว่าออกแบบมาน่าสนใจขนาดไหนนะครับ เอาละเรามาชมชุดภาคจ่ายไฟกันนะครับ ตอนนี้รื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งภาคจ่ายไฟทั้งหมดที่ระบุมาเป็น 12บวก2บวก2หรือว่า 16 เฟส โดยตัว CPU อ่ะ GIGABYTE ก็มีการระบุเอาไว้ชัดเจนในหน้าเว็บว่าเป็นแบบ double นะครับ ก็คือ6บวก6เฟส แล้วก็จะเป็นในลักษณะของ Dr. Moss เพียงแค่ 14 เฟสเท่านั้นเองก็คือเป็น 12บวก2อีก 2 เฟสในส่วนของตัว I/O หรือว่า PCI Express Controller ใน CPU จะเป็นในลักษณะของตัว Low RDS เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีแผ่น Thermal Pad ที่ระบายความร้อนทั้งในส่วนของตัว MOSFET แล้วก็ตัวโช้คด้วยเนี่ยตามที่บอกไปมี heat pipe นะครับ เป็น heat pipe ในขนาด 6 มิลลิเมตรสำหรับตัว heat sink ของชุดภาคจ่ายไฟเต็มที่เลยเรื่องของการ overclock นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันตอนรีวิว น่าจะจับ 7950X ยัดเข้าไปเลย แล้วก็มาลองดูว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างกับความสามารถของการ overclock แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของแรมจะวิ่ง 8,000 ได้ตามที่เคลมเอาไว้หรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย ลักษณะของการยึดตัว SSD M.2 นะครับ ซึ่งไม่ต้องมาเอานิ้วมาเขี่ยเพื่อล็อกนะครับ เพียงแค่กดลงไปเป็นในลักษณะของคลิกล็อกแค่นั้นเองก็ใส่ SSD M.2 เข้าไปอ่ะมองไม่เห็นนี่นะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วปั๊บ แล้วก็กดลงมามันล็อกทันที เวลาจะเอาออกบิดขึ้นกด แล้วก็ล็อกง่ายมาก เพิ่มความสะดวกในการติดตั้ง โดยเฉพาะเวลาที่เราประกอบแล้วไปอยู่ในเคสแล้วนะครับ ที่ไม่ต้องแหย่มือเข้าไปในที่แคบๆ จะต้องมากดล็อกอีก หรือบางทีจะต้องมาขันสกรูหนีบ ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกในการใช้งาน ส่วนตามที่บอกไป สล็อตนี้หรือว่าพอร์ตนี้นะครับที่ให้ดู layout ไปแล้วดูไดอะแกรมไปแล้วว่า share lane กับช่องนี้แต่ GIGABYTE ไม่ได้ระบุเอาไว้ในตารางสเปค เราต้องมาดูในช่วงของการรีวิวว่า มันจะแชร์กันจริงหรือเปล่า หรือมันไม่แชร์กันการ์ดจอยังคงวิ่งเต็มๆนะครับสล็อตการ์ดจอนี้เป็น PCI Express 4.0 M.2 ช่องนี้นะครับ เป็น PCI Express 5.0 X4 แล้วก็ทั้ง 3 ช่องรองรับการใช้งานร่วมกันในโหมด X2 เช่นเดียวกันนะครับ น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะสำหรับเจ้า GIGABYTE อะไรนะ AORUS ดีกว่า B650 AORUS Elite AX ICE เวอร์ชั่นขาวๆสำหรับใครที่กำลังมองหา หรืออยากได้ Mainboard B650 มาใช้งานแล้วต้องการเวอร์ชั่นสีขาว AORUS ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ หรือหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่านกกำหมัด ก็ถือว่าน่าสนใจเลยจากฟีเจอร์จากลูกเล่น จากพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ครบถ้วนตามยุคสมัย มี Addressable RGB มีช่องพัดลม 6 ช่องรองรับ 2 แอมป์ทุกช่องM.2 สล็อต 3 ช่องนะครับ แล้วก็เป็น Gen 4 2 ช่องเป็น Gen 5 ช่องหนึ่ง SATA 4 พอร์ต แล้วก็ที่เหลือ แรมวิ่งได้ 8,000 มีปุ่ม Clear CMOS แล้วก็มีปุ่ม BIOS Flashback ที่เราคุ้นปากกันนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันสำหรับ Mainboard อีกหนึ่งโมเดลจากทาง AORUS สำหรับวันนี้ผมคงมีอะไรแต่เพียงเท่านี้หากมีคำถามมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำติชมต่างๆ ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม bye ครับอ้ออย่าลืม Subscribe ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันครับ bye ครับ